สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะคะ ระบบปฏิบัติการ Windows แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องของการใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำค่ะ Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ
หน่วยที่ ห้า การใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำ Microsoft Word สองพันสิบ การใช้งานขั้นพื้นฐานของโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ การเรียกใช้งานโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ มีลักษณะคล้ายกับการเรียกใช้งานโปรแกรมอื่นในระบบปฏิบัติการ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกที่ปุ่ม Start สอง เลือก All Program สาม เลือกโฟลเดอร์ Microsoft Office สี่ เลือกโปรแกรม Microsoft Word สองพันสิบ ดังตัวอย่าง
อ่าดังรูปนี้นะคะ ในรูปนี้ก็จะมี
การสร้างเอกสารใหม่ โดยปกติเมื่อเรียกใช้งาน Microsoft Word สองพันสิบ โปรแกรมจะถูกสร้างเอกสารใหม่ให้โดยอัตโนมัติหนึ่งแฟ้ม แต่ถ้าต้องการสร้างแฟ้มเอกสารใหม่เพิ่มอีก สามารถทำได้โดยวิธีดังนี้ หนึ่ง คลิกเลือกที่ปุ่มไฟล์ สอง เลือกเมนู Create สาม เลือก Blank สี่ คลิกที่ปุ่ม Create ดังที่แสดงในรูปต่อไป
นี่นะคะ แฟ้มสร้างแล้วก็เอกสารเปล่า แล้วก็สร้าง
การตั้งค่าหน้ากระดาษ การตั้งค่าหน้ากระดาษมีความจำเป็นและมีความสำคัญในการพิมพ์ข้อมูล สามารถที่จะกำหนดขนาดและรูปแบบของเอกสาร เพื่อให้มีความเหมาะสมกับการใช้งาน มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เลือกที่เค้าโครงหน้ากระดาษ สอง คลิกที่ระยะขอบ สาม กำหนดระยะขอบแบบกำหนดเอง สี่ คลิกที่กระดาษ ห้า เลือกประเภทของขนาดกระดาษ หก คลิกตกลง
ในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนเลือกใช้แพลตฟอร์มที่เขากำหนดมาให้แล้วก็ได้นะคะ ก็คือการตั้งค่าตรงนี้ถ้าเราสามารถเลือกตามที่เราที่เขาแพลตฟอร์มที่เขาให้มาเนี่ย เราก็เลือกคลิกไปได้เลย แล้วก็มากดตกลงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ไม่อยากใช้แพลตฟอร์มที่เขาให้มา เราจะกำหนดระยะขอบเองก็ให้เลือกที่ระยะขอบแบบกำหนดเองตามขั้นตอนที่สามตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่กระดาษเลือกเป็น เอ สี่ ในลำดับที่ห้า แล้วก็มากดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
การบันทึกเอกสาร หนึ่ง ไปที่แฟ้ม สอง บันทึกเป็น สาม เลือกพื้นที่ที่เราจะเอาโฟลเดอร์เข้าไปเก็บ สี่ พิมพ์ชื่อ ห้า เลือกนามสกุลของไฟล์นั้นๆ หก กดบันทึก การปิดเอกสารและปิดโปรแกรม หนึ่ง คลิกที่แฟ้ม สอง คลิกที่ปุ่มปิด สาม คลิก คลิกที่บันทึกเพื่อบันทึกไฟล์นั้นๆ หรือไม่บันทึก หรือยกเลิกการปิดโปรแกรม สี่ คลิกที่จบการทำงาน การจัดตำแหน่งข้อความ รูปภาพที่หนึ่งคือจัดแนวข้อความชิดซ้าย สอง จัดกึ่งกลาง สาม จัดแนวข้อความชิดขวา สี่ จัดเต็มแนว ห้า การกระจายแบบไทย การจัดข้อความให้ช่องไฟของตัวอักษรเท่ากัน หก การกำหนดระยะห่างระหว่างบรรทัด การเลือกลักษณะของแบบตัวอักษร มีสามประเภท คือ Bold คือทำข้อความให้เป็นตัวหนา สอง Italic คือทำข้อความให้เป็นตัวเอียง สาม Underline คือขีดเส้นใต้ให้กับข้อความ
การเลือกลักษณะของแบบตัวอักษรนะคะ ตัว B ตัวหนาเนี่ยใช้สำหรับเป็นข้อความให้ตัวเป็นตัวหนานะคะ แล้วก็ตัว I ที่เป็นตัวเอียงนะคะ ตัวนี้ทำข้อความให้เป็นตัวเอียง แล้วก็ตัว U ที่มีขีดเส้นใต้นะคะ ก็คือให้ขีดเส้นใต้ข้อความนะคะที่เราต้องการนะคะ ตามรูปสัญลักษณ์ที่ให้มาแบบนี้เลยนะคะ
การออกจากโปรแกรม หนึ่ง ไปที่แฟ้ม แล้วคลิกที่จบการทำงาน
หรือว่าจะกดปุ่ม กากบาทที่ด้านขวาบนนะคะ ก็คือเป็นถือว่าเป็นการออกจากโปรแกรมเหมือนกันค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบเรื่องของการใช้โปรแกรมประมวลผลคำ Microsoft Word สองพันสิบ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพบกับการใช้โปรแกรม ประมวลผลคำในรูปแบบอื่นๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ